Bounds.
เอาละนะครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยเลยนะครับนะเราอยู่ในเกม Last Day on Earth กันอีกเช่นเคยนะครับผมนะสำหรับ อี พี นี้นะครับต่อเนื่องจาก อี พี ที่แล้วเนาะหลังจากที่เราทำ quest แล้วเราก็ได้ตุ๊กตาหมีตุ๊กตาครัมปี้นะครับไม่รู้เป็นหมีหรือตัวอะไรนี่แหละเป็นตุ๊กตาครัมปี้เนาะก็เราก็ได้มาแล้วนะครับผมซึ่งเป็นของรางวัลที่ดีที่สุดสำหรับซีซั่นนี้นะครับนะไม่ได้ช่วยประโยชน์อะไรเป็นแค่ของตกแต่งนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาดูที่กระดานสอบสวนนะครับเพื่อที่จะทำ quest ของสัปดาห์ที่สามต่อกันเลยนะครับนะ โอเคนะครับผมนะคดีที่สามนะครับเป็นคดีแห่งนักล่านะครับผมนะเป็นของสัปดาห์สุดท้ายสัปดาห์ที่สามเนาะก็เกเกอรี่รินนะครับเป็นเบาะแสสุดท้ายที่ฉันมีสำหรับคดีนี้นะครับหลักฐานทุกอย่างล้วนชี้ไปที่เขานะครับรินกำลังตามหานิกอยู่เหมือนกันเขาอาจจะนำพาเราไปหานิกก็เป็นได้นะครับนะก็นี่ก็คือเบาะแสของรินนะครับ โอเคครับเรามาดูที่เบาะแสแรกกันก่อนนะครับผมนะเบาะแสเหยื่อนะครับรินกับครัมปี้สุนัขของเขานะครับออกไปตามหาตัวนิกซานตี้นะครับเราสามารถวางกับดักเขาได้หากเสื้อผ้าของนิกใช้เสื้อผ้าของนิกซานตี้เป็นเหยื่อล่อนะครับมีห้องเก็บเสื้อผ้าอยู่ที่โรงงานนะครับเราน่าจะใช้ประโยชน์เราน่าจะหาของที่มีประโยชน์จากได้จากที่นั่นเนาะก็คือเราจะไปที่โรงงานกันเพื่อไปหาเสื้อผ้าของนิกซานตี้นะครับ เอาไปวางกับดักเนาะเดี๋ยวเรากดทำ quest ไปก่อนเลยครับผม โอเคนะครับสำหรับเบาะแสที่เออสำหรับ quest ที่สองก็คือคืนเห่าหอนนะครับผมหมาป่าฝูงใหญ่ปรากฏตัวในดงต้นสนนะครับพวกมันเข้าโจมตีกวางเรนเดียร์ของนิกเราต้องทำอะไรสักอย่างนะครับก็คือไปฆ่าหมาป่าห้าตัวที่ดงต้นสนนะครับเดี๋ยวกดทำ quest ไปเลยเนาะ ต่อไปนะครับผมนะมือที่ช่วยเหลือนะครับเราต้องใช้ทรัพยากรเพื่อซ่อมแซมบาร์คุณสามารถหาหินที่ดีที่สุดได้ที่สันเขาหินปูนก็คือน่าจะให้ไปขุดหินนะครับที่สันเขาหินปูนโดยกดทำภารกิจก่อนนะครับผม โอเคนะครับโดย quest ทั้งหมดนะครับจะมีอ่าไปที่โรงงานแล้วก็ดงต้นสนแล้วก็สันเขาหินปูนนะครับนะสามที่เนาะแหม่ไปคนละที่กันเลยโอเคเดี๋ยวเราจะไปทำ quest หลักกันก่อนโดยที่จะไปที่โรงงานกันก่อนนะครับนะดูซิว่า เราจะ เจออะไรที่โรงงานนะครับผมมันให้ไปหาเสื้อผ้าของนิกเนาะเดี๋ยวเราไปที่โรงงานกันก่อนเลยนะครับนะ ที่ออกไป โอเคนะครับท่านผู้ชมตอนนี้เราก็อยู่ที่โรงงานเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมขอเปลี่ยน skill นะครับผมเป็น skill ย่องก่อนนะ ไม่รู้ว่าจะเจออะไรเนาะย่องไว้ก่อนอ่ามันจะมีจุดเขียวๆใน map ใครเนี่ย เสื้อผ้าของนิกนะครับซานตี้อยู่ในห้องเก็บเสื้อผ้าฉันมีกุญแจอยู่แค่ช่วยพาฉันไปก็พอโอเคเราต้องช่วย พาไอ้คนเนี้ยไปห้องเก็บเสื้อผ้านะครับผมโดยการก็คือภารกิจนะครับเหยื่อฆ่าซอมบี้นะครับห้าตัวเหมือนจะให้ฆ่าซอมบี้ห้าตัวเนาะ โอเคตัวแรกมาแล้วครับ เอ้ยอยากช่วยยิงด้วยอ่ะ เออจังหวะเนี้ยเออมีประโยชน์หน่อยว่ะ โอเคครับอีกหนึ่งตัว ตัวนี้เลยเนาะ โอเคนะครับผมภารกิจแรกเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับต่อไปนะครับหาเสื้อผ้าของนิกซันตี้นะครับ อ่า สักครู่ครับผม โอเคเรียบร้อยภารกิจเสร็จสิ้นอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวขอค้นกล่องก่อน เฮ้ยมีนักจู่โจมมาว่ะ โอเคนะครับต่อไปภารกิจต่อไปก็คือป้องกันจากนักจู่โจมนะครับเหมือนจะได้สู้กับนักจู่โจมเนาะเดี๋ยวผมเตรียมปืนไว้เลย โอ้โหสองคนนะ หมดเลยครับ นี่โอเคนะครับเรียบร้อยนะครับ ฆ่าน้ำแข็งย้อย ไอ้เหมือนจะให้ฆ่าตัวอะไรสักอย่างนี่แหละ สักครู่นะครับผม เฮ้ยอย่าเหมือนเฮ้ยเฮ้ยเหมือนบอสเลย เหมือนบอสในห้องแลบเลยตรงเนี้ย อ่าเดี๋ยวเหมือนจะได้สู้กับบอสนะครับเดี๋ยวเข้าไปเลยนะ เฮ้ยไอตัวเนี้ยเหมือนบอสห้องแลบเลยอ่ะ โอ้โหเลือดพันหก โอ้ดีนะผมเอาปืนมาด้วย โอ้มีป้อมปืนช่วยยิง เออแบบนี้ก็สบายดิ ไม่ครับไม่สบายโอ้มีซอมบี้น้ำแข็งมาด้วย โอ้ยากอยู่นะซอมบี้น้ำแข็งมันตีแล้วหิวเลือดนะครับ โอเคสองป้อมปืนป่ะ โอเคครับ โอเคครับท่านผู้ชมก็เรียบร้อยไปแล้วนะครับผมสำหรับยักษ์น้ำแข็งนะครับก็เมื่อกี้ที่เงียบไปก็คือเมื่อกี้ที่เงียบไปก็คือเก่ง <laughs> จะตายเอาพอเกาะมันแตกปุ๊บมันตีแรงมากเลยอ่ะก็เลยต้องใช้สมาธินิดหน่อยดีนะเตรียมขวานมาด้วย และเกาะผมก็เกือบแตกเลยเนี่ยอ๋อชุดเกือบพังว่าอายุทำไมมันตีแรงจังเมื่อกี้ อ่าอยากได้หูแล้วว่ะ อันนี้อะไรเนี่ยอ๋อ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมนะการฆ่าคือไอ้ตัวเนี้ยมันจะอยู่ในบอสห้องแลบนะครับคือมันจะอยู่ในห้องแลบอะถ้าใครจะใครที่ลงแลบบ่อยๆจะรู้นะครับตัวนี้จะอยู่ในห้องแลบ ก็ไม่คิดว่าเกาะแตกมันจะตีแรงเมื่อกี้ที่เงียบไปชะงักไปก็คือแบบตั้งสมาธิอยู่นะครับดีนะเอาปืนมาดีนะผมเอาปืนกับไอ้นี่มา กับไอ้เอาปืนกับยามานะครับถ้าเอาอาหารมาก็คิดว่าน่าจะสู้ไม่ไหวน่าจะไอ้ม่องเท่งกลับบ้านไปนะครับ เอ๊ะรูปฟันเฟืองคืออะไรมันให้ทำอะไรเนี่ย และบอสก็ไม่ drop อะไรด้วยนะ โอเคครับเฮ้ยดูดูมันค้นอะไรอ่ะว่ารู้เป็นรูปฟันเฟืองอะไรอ่ะ อ่ะแล้วมันก็ออกเลยคราวนี้ โอเคนะครับผมก็เรียบร้อยไปแล้วนะครับสำหรับไอ สำหรับบอสนะครับน้ำแข็งเดี๋ยวผมขอไล่เก็บของก่อนเนาะไหนๆก็มาละ เฮ้ยตรงนี้พอทุบแล้วมันจะมีซอมบี้ออกมานี่ไม่มีแล้วเหรอ โอเคไล่เก็บของก่อนนะครับผม มีของหลายจุดนะครับที่ต้องเก็บ ตรงนี้มันจะมีไก่งวงนะ เดี๋ยวผมเปลี่ยนเป็นชุดทหารเลยเนาะ โอเคเดี๋ยวยิงไก่กันครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเลือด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 จะหมดเลือดจะหมดเอาโอ้เจอบอสแม่งเกือบตาย โอเค พิสูจน์ว่าคุณไม่ใช่หุ่นยนต์นะครับ ได้เวลาเอาคืน อ้าว โอ้โหออกมาละ เอาซอมบี้เหรอ โอเคครับเรียบร้อยมาตอนรอบรอบรอบนั้นมันเป็นไก่งวงนะโอเคเอานิ้วนะครับรอบนั้นเป็นไก่งวงก็เรียกว่าจะเป็นไก่งวงออกมาก็คือถ้าเป็นซอมบี้ก็ให้ใช้ค้อนทุบเอาก็ได้มันช้าไม่เป็นไรหรอก แต่ถ้าเป็นไก่ก็เอาปืนกลยิงดีที่สุด ต่อไปนะครับห้องนี้มันจะเป็น บอสนะครับผม บอสสายฟ้า เอ๊ะเหมือนปืนจะพังว่ะฆ่าได้ไหมวะ ผมคิดว่าผมไหวนะ ผมคิดว่าผมไหวอยู่ปืนจะพังว่ะ ต้องลองดูนะครับต้องลองดู มาเจอกันหน่อยมา โอเคครับเอานี่แหละอาวุธระยะประชิดนี่อาวุธระยะประชิดนี่แหละหวดมันอะ แค่ระวังตอนมันกระทืบก็พอนะครับ เฮ้ย โอ้ยโดนสายฟ้าโดนสายฟ้าเอ้ยมันหิวมันหิวมันหิว โอ้ยกดปิดไม่ทันด้วย ปิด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 ไม่ให้หิวนี้เจอหน่อย โอเคเรียบร้อยนะครับผมไม่ได้ยากอย่างที่คิดเนาะ <laughs> แค่ระวังแค่อย่าให้มันหิวก็พอละ โอเคนะครับเดี๋ยวผมขอเดินไอ้รอบๆก่อนคือถ้าผมเล่นเกมแล้วผมเงียบไปหรือผมชะงักไปนั่นก็คือกำลังใช้สมาธิอยู่เนาะ <laughs> อ่าโอเคห้องนี้ไม่มีอะไรนะครับเฮ้ยมีตัวไต่กำแพงมาว่ะ โอเคอ่าภารกิจนะครับของเราก็คือต่อไปก็คือให้เรากลับไปที่บาร์เนาะตรงนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะครับก็สำหรับบอสน้ำแข็งนะครับใครที่ก็แนะนำให้เตรียมอ่าเตรียมปืนมาสักกระบอกสองกระบอกเนาะจัดการบอสน้ำแข็งนะมันพอเกาะมันแตกอะมันจะวิ่งเร็วและตีแรงมากแล้วซอมบี้ตัวอื่นมันก็จะเยอะด้วยนะครับแนะนำให้เอาปืนกลหรือ เอ เค มาที่แบบยิงเร็วๆเนาะโอเคเดี๋ยวผมจะไปที่ดงต้นสนกับสันเขาหินปูนเพื่อไปทำ quest รองกันก่อนนะครับนะเดี๋ยวไปเจอกันที่นู่นเลยเนาะ โอเคนะครับผมเราก็มาถึงที่อ่าสันเขาหินปูนเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะเมื่อกี้ผมก็ได้กดไอ้รับเอาอีเตอร์จากกล่องจดหมายเอานะครับเพราะว่าผมขี้เกียจหาไม้มาครับซึ่งมันก็ไม่ได้ยากเย็นอะไรหรอกแต่ผมขี้เกียจ อ่าภารกิจก็คือหาหินนะครับผมนะ ห้าจุดนะครับห้ากองเนาะโอเคเสร็จแล้วหนึ่งนะครับไม่ได้ยากอะไรนะครับเดี๋ยวเราจะได้ไปที่ดงต้นสนต่อเนาะครับเนาะ เพราะว่า เกมเร็วเกมเร็วต้องบอกว่าเกมเร็วเมื่อกี้ก็ฆ่าบอสก็เป็นเกรงๆหน่อยนะครับผมนะ เพราะว่าไอ้ ตกใจ <laughs> ตกใจเกาะมันแตกแล้วคราวนี้มันวิ่งมาตีเราอะเร็วมากแล้วเลือดก็ลดลงหวบๆเลยผมก็ ตกใจก็เลยรีบปั๊มเลือดก็ดูลนๆหน่อยเมื่อกี้เป็นเงียบๆเป็นตึงๆ โอเคนะครับผมก็เรียบร้อยแล้ว สำหรับหินห้ากองนะครับเดี๋ยวเราไปที่อ่าดงต้นสนกันต่อเลยนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเนาะ โอเคครับเราก็อยู่ที่ดงต้นสนเนาะภารกิจก็คือคืนเห่าหอนนะครับฆ่าหมาป่าในดงต้นสนห้าตัวเนาะ อ้ามีวงอยู่นั่น อ๋อโอเคเดี๋ยววิ่งเลยหมาป่าไม่ได้ หมาป่าไม่ได้น่ากลัวอะไรนะครับวิ่งไล่เลย อ้าวของเต็มทิ้งทิ้งทิ้ง โอเคครับ วิ่งหาเลยนะครับผม ระวังแค่ Toxic Spitter ก็พอละเพราะว่าน่ารำคาญเหมือนจะเจอซอมบี้มันเฝ้ากล่องอยู่กล่องนี้โอเคเดี๋ยวเปิดแต่พูดถึงก็มาเลย โอเคเดี๋ยวกล่องที่มันไอ เฝ้ากันไว้นี่ต้องเปิดนะครับเพราะว่าจะเป็นพวกของตกแต่งเนาะ อ่าเดี๋ยวเอาเหล็กเอาเหล็กเอาเหล็กเนาะ โอเคนะครับ อ่าหมาป่าอีกสามตัวนะตามแมปนี่แหละเดี๋ยววิ่งหาก่อน ต้องบอกว่าผมยังไม่ได้ skin รถก็ skin กระเป๋า skin เสื้อผ้าเลยนะ <laughs> ได้แค่ไอเนี่ยได้แค่ตุ๊กตาหมีครัมปี้แค่นั้นเอง มันใช่หมีหรือเปล่า โอเคตอนที่ผมบวกมันจะเงียบ <laughs> บวกตอนไหนเงียบตอนนั้นเลยเป็นสมาธิใช้สมาธิเนาะ เอออ่าไหนดูสิเออเจอไก่หวดไก่ก่อนวะ ไม่เจอนะครับอีกตัวไปไหนก็ไม่รู้ กินน้ำ อืม ไม้ไม่เอาขอไก่ อ่ะเจอแล้วอีกหนึ่งตัว อยู่ข้างบนนี่เอง โอเคครับผมนะก็ครบแล้วนะครับห้าจุดนะห้าตัวเดี๋ยวเรากลับไปที่บาร์กันก่อนนะครับเพื่อไปกดรับของรางวัลกันเนาะ โอเคไปกันเลย โอเคแล้วก็อยู่ที่บาร์กันแล้วเดี๋ยวผมเก็บของใส่ท้ายรถกันก่อนเนาะ ไม่ใช่อะไรหรอกนะครับเอาของเก็บท้ายรถก็คือเดี๋ยวตอนมากดรับรางวัลเดี๋ยวของเต็ม <laughs> เสียเวลาวิ่งกลับออกมาอีกโอเคเดี๋ยวเราไปที่กระดานสอบสวนไปกดรับรางวัลกันก่อนเลยนะ ต้นคริสต์มาสผมไม่ต้องแปลกใจนะครับไม่มีอะไรตกแต่งเลยก็เพราะว่าไม่ค่อยได้เล่น <laughs> โอเคกดรับรางวัลเลยครับผม อ่าเรียบร้อยนะครับผมนะ ก็สำหรับภารกิจวันนี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับไปที่โรงงานนะครับไปหาเสื้อผ้านี้ก็ได้ไปเจอกับไอ้บอสน้ำแข็งด้วย โอเคนี่เออไม่ได้เอาของมาใส่เลยว่ะ โอเคนะครับผมนะสำหรับ อี พี นี้ก็ต้องขอทิ้งตัวไว้ทิ้งท้ายไว้แค่นี้ก่อนนะครับนะก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามกันด้วยนะครับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากเนาะก็มาทำ quest ของสัปดาห์ที่สามให้ดูกันนะครับนะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามกันด้วยนะครับเพื่อมาลงคลิปเพื่อให้คนเผื่อมีคนคิดถึงนะครับไม่รู้จะมีหรือเปล่านะครับนะและเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับผมเจอกันครับสวัสดีครับผม
Bounds.